ตูมเอาแล้วผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งเอาไปแล้วเป็นกองเชียร์กองเย่กับเทพปทุมทองหรือว่าหัวกันมาเทพปทุมทองลำน้ำสีแดงอยู่ฝั่งนี้จะทำได้ไหมนอนเทพตักติเทพตักติต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเตียนต่างคนต่างตีตีมีได้ท้ายต่างคนต่างเปิดระเบิดเถิดเทิงเลยนะจ๊ะจะบอกให้
เทพศักดิ์สิทธิ์ นะครับ
ว่าแล้วดูตามสายตาทะเลน้ำมูลจะขึ้นสูงหรือไม่เพราะว่าช้างใหญ่ทั้งสองลำมากันแล้วไว้ดูสิว่าเรือดังเรือได้หงเงินฟ้าเทพปทุมทองพี่น้องจากบ้านตูฟัดกันแล้วไว้เที่ยวได้ชนกันไปแล้วชนกันไปแล้วขนายหักข้างหนึ่งแล้วไว้ว่าแล้วเทพศักดิ์สิทธิ์ฝีพายชะกาจกันไม่ธรรมดาจากกระสังสถานปราสาทฝีพายชะกาจกันไม่ธรรมดาเปิดไปพายเปิดไปพายแลกกันเลยแลกกันเลยมีทลายใส่ไปยังมีทลายใส่เต็มที่ไล่ปีขึ้นมาไล่ปีขึ้นมาจะมีได้หรือไม่ได้
หงเหินฟ้านะครับ เทพศักดิ์สิทธิ์ หงเหินฟ้า
ได้ไม่ได้เอาแล้วไว้หงเหินฟ้าเทพปทุมทองดูอย่างนี้กลางปีกบอกว่าเชฟอบักเชฟอบักเทพอศักดิ์สิทธิ์จะแสงได้อแสงได้อแสงได้อแสงได้หรือไม่ได้
นี่
ได้ไม่ได้กอดคอคู่กี้จูจีในท้ายเปิดระเบิดเถิดเทิงแบบนี้ศักดิ์สิทธิ์
เอ้ย
โอ้โห
การในหัวก็ ตามตีเอาละโหนฟ้าปทุมทองปทุมทองพยายามปีมาจากที่ปทุมจากที่
เฮ้ย เฮ้ย
ปะทุม
ปทุมจากที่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 
ปะทุม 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 ปะทุม
เข้าเส้นชัย
เส้นชัย
ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับใจเย็นๆครับพี่น้องรอผลการตัดสินแป๊บ แดงครับ หงเหินฟ้าเทพปทุมทองเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง
เฮ้ย
ก็คือเรือ สายเอนั้นจะเป็นเรือสิงห์สองโดยโค้ชแอมบางระ
มาแล้วเจ้าเจนิสาวฟังไปจากจังหวัดบึงกาฬล้อน้ำสีแดงฝั่งนี้ จะทำได้ไหมหนอออกมองไปเหลือจะไม่กระโดดอีกแต่ว่าอันสนามนั้นเหลือกระจุยกระจายไฟบ้างแบบนี้ในนครนครเทวีวัดโพธิสารามอยู่ฝั่งวัดด้วยเดี๋ยวนี้กำลังใจเสียงเชเสียงกรี๊ดเสียงการนครเทวีแข่งแล้วนะจ๊ะจะบอกให้เที่ยวนี้จะทำได้หรือไม่ได้หนาวแล้วตีที่บนที่เบียดที่เสียดที่สีสาวสตึกทำไมพายดีพายดีแบบนี้ทีมงานเจนนี่วางเครื่องใครเราก็ไม่รู้เอาละสาวเอาสตึกสาวสตึกตีมาตีมาเรื่อยๆตีมาเรื่อยๆนครเทวีก็บี้มาอัดขยี้มายังไม่รู้ว่าใครหนีหรือว่าใครจี้
ว่าแล้วใครดีใครเจไม่รู้เจลิศบอกว่าหากเรือสาวสตึกชนะที่เลี้ยงส้มตำสามครกว่าแล้วเจอกับเรือนครเทวีจากอำเภอท่าตูมสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าใบได้ดีประเพณีเรือยาวเปิดไปพายตาคนตาอัดตาคนตาฟัดตาคนตาบดตาคนตาเบียดตาคนตาเสียดตาคนตาสีตาคนตาหนีน้ำกระจุกกระจายไฟชกกันมาแล้วร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสาวสตึกจากบอกหรือว่าบึงกาฬเมืองบั้งไฟพญานาคจะทำได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้นครเทวีบอกว่าเฮ้ยสอได้สอไปสอได้สอไปเอาแล้วเว้ยนครเทวีนครเทวีผายดีผายดีสาวสตึกจะผายจะผายจี้ผายจี้ได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้สอบตึกเป็นโคนแล้วจากบึงกาฬจะไปดูว่าไฟพญานาคต้องอ มันตาเอาไป ได้ของจะแตกไม่นครเทวีหนีไปแล้วจะไม่ก็ตึงจะแตกก็ตึงจะ
จ้าแซง
ก็ตึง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 
จ้าแซงเข้าเส้นชัย
ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับเห็นไหมมีเซอร์ไพรส์นะพี่น้อยเห็น
โอ้ย
ครับผมว่าแหละ
ไหม นครเทวีนำมาตลอด
มาตลอดเลย
เรือเข้าเส้นชัยกรรมการไม่รอช้า
ว่า
ขออนุญาตตัดสินให้ เรือจากเมืองพญานาคจังหวัดบึงกาฬ นามว่าสาว ซาตึกร่องน้ำแดงเป็นเรือชนะครับเที่ยวนี้
เสียงมาแล้วไม่ใช่น้อยพายแบบเซอร์ไพรส์ซะด้วยเที่ยวนี้มาอยู่ร่องน้ำสีแดงในนามของเทพเนรมิตออกไปบอกไปว่าน้ำมันเล็กน้อยถึงปานกลางแต่ว่าเพชรวาลินโดยอดีตท่านพ่อใหญ่เซิร์พ่อใหญ่เซิร์รู้ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่เซิร์เหมือนกันเอาว่าเพชรวาลินจะทำได้หรือไม่ได้พยายามตีมาจะตามเทพเนรมิตทันหรือไม่ทัน
ว่าแล้วท่านประธานเทพตรีบอกว่าเอ็งมาข้าบุญเอ็งหยุดข้าใหญ่เอ็งแย่ข้าตีเอ็งดีข้าตามจะตามทันไม่ทันเพชรวรินเรือดีพี่น้องจากบ้านบงบุญบอกว่าไม่หยุดไม่ยอมไปถอไปแถวเริ่มเปิดไปถอยสะบัดหัวเปิดท้ายขึ้นไว้ในขณะที่เทพนรมิตตอนนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเริ่มจะพายหยอกกันแล้วเริ่มจะพายหยอกกันพายแบบมาลองกองแกงถามชื่อกันแล้วเว้ยว่าเอ็งชื่ออะไรข้าชื่ออะไรไม่รู้เพราะว่าตอนนี้เริ่มจะพายระเหยลอยชายแล้ว
เอาละไว้ละเหยลอยชายบอกว่าเทพเนรมิตเทพเนรมิตเทพเนรมิตยังหนีนำหน้าบอกว่าเพชรวารินเพชรวารินเอาละไว้20 เมตรหรือว่า25 เมตรสุดท้ายต่างคนต่างพายเทพนิมิตจะแซงหนี หรือไม่ได้
เอาละนรมิตหนีมาแบบนี้น่าจะรู้อกรู้ใจเพชรวลินวอมร่างกายตีเปิดไปแล้วก็เทพเนรมิตวางพายบักปล่อยเรือ ไหล
ไหลเข้า
ไหล
ไหลอีกแล้ว
ไหลเข้า
เส้น
เส้นชัย
ชัย
ครับเรือเข้าเส้นชัย กรรมการไม่รอช้านะครับขออนุญาตตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำแดงครับ ในนามของเรือเทพ เนรมิตเป็นเรือชนะครับเที่ยวนี้
เป็นถ้วยกอและถ้วยขอแต่ตอนนี้ ยังมองไม่ออกว่าใครจะหล่นไปถ้วยขอ
ตอนนี้ก็ผมเริ่มจะหนาตาครับขออนุญาตกำชับอีกครั้งหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับที่
ตอนนี้หงฟ้ามหาราชกำลังบรรจุฝีพายที่จะ
นะครับนำอาหารนะครับนำเครื่องดื่มนะครับมารับประทานบริเวณสนามครับถ้ารับประทานเสร็จแล้วครับขยะในมือท่านครับทิ้งให้ลงถังนะครับโดยเฉพาะบริเวณวัดโพพุทธารามครับท่าน
ออกไปอีกรอบหนึ่ง
หลวงพ่อ
พระครูนะเก็บทุกปีนะครับขอความร่วมมือนะครับพี่น้องเราครับ
ดร.ปริยัติวิสุทธิคุณครับเจ้าอาวาสวัดโพธิสารามฝากกำชับที่ข้ามแม่น้ำมูลมาเลยนะครับ บอกให้ดูแลเรื่องความสะอาดด้วย
ครับรวมด้วยช่วยกันเพราะว่าสนามเรานี่ขึ้นชื่อนะครับว่าเป็นสนามที่สวยงามแห่งหนึ่งนะครับ
สนามแข่งเรือที่สวยงามที่สุดในจักรวาล
ครับผม
ไม่รู้มันไปแชร์ตำแหน่งอะไรตรงนั้นเลยใครไปตั้งชื่อไว้
ครับลงน้ำสีแดงจะเป็นเทพบาลังทองครับ เราเรียกเลย นะครับลงน้ำสีน้ำเงินก็จะเป็นเจ้าแม่ธรรมเนียม89นะครับ จากบ้านไผ่ตำบลบึงนครอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับในนามของเจ้าแม่ธรรมเนียม89ลองน้ำสีแดงก็จะเป็นเทพบัลลังก์ทองนะครับหมู่10บ้านบัลลังก์นะครับ ตำบลท่าตูมอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง
เรือเทพบัลลังก์ทอง เที่ยวแรกนั้น นำไปแล้วหนึ่งเที่ยว เหมือนกับฟุตบอลอุ่นเครื่อง
เก็บไปแล้ว2 แต้ม
ของทีมชาติไทยกับทีมเอสโตเนีย
ใช่
เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานั้นนึกว่า
อ้าว ตกใจเลย
นึกว่าเจอกับจอร์เจียแล้วรอบไปสัก 8-0
ถ้าเป็นอิสราเอลแล้วตัวใครตัวมัน
มา
แล้วเที่ยวนี้มันเที่ยวกลับไปน้ำรู้ว่าถามใจเจ้าแม่ธรรมเนียม89จากบ้านไผ่ตำบลบึงนครอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดหนูฝากมาถึงพี่สุภการปานเกิดตัวผู้คุมทีมมาด้วยพ่อไว้พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเอาแล้วโดยเฉพาะทางด้านพ่อบุญยงจะทำได้ไหมหนอเที่ยวนี้จะไปธรรมเนียม89ล่องน้ำแล้วสีน้ำเงินสีม่วงยาวสาวมันยักกันหูกระจายแบบนี้แต่ว่าที่แน่ๆบัลลังก์ทองเทบัลลังก์ทองเที่ยวนี้ปีนี้ตั้งใจและตั้งหมายเอาไว้จะทำได้หรือไม่ได้บอกว่าเป็นงานยิงด้วยกีรติยศกว่าอาทิตย์ที่แล้วได้ที่สุดท้ายมาเที่ยวนี้เทบัลลังก์ทองจะทำได้หรือไม่ได้
ว่าแล้วทำได้ไม่ได้ในเมื่อเที่ยวแรกดูสิว่าเจ้าแม่ทำเนียมจากเมืองร้อยเกิดดวงเกิดร้อยข้ามพาเสียทีครับในน้ำของเรือเทพพลังทองเทพพลังทองย้ำแข็งแล้วในขณะที่เจ้าแม่ทะเลรักษาเขียวไปแล้วเอาไว้ทะเลจะเอาคืนได้ไม่ได้ในเมื่อทะเลเทพพลังทองอยู่ร่องน้ำแล้วอยู่ร่องน้ำแล้วสับไทยไล่แสงนี้ไล่บวกไล่ไม่ไล่ขยี้ไล่กอดคอไล่กอดคอจะกอดได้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 จะแสงได้ไม่ได้ในเมื่อเรือเจ้าแม่ทำเนียมบอกว่าทะเลยางแตกแล้วเว้ยพายไม่ไหวแล้วเว้ยแถวหมดแรงเว้ยเพราะอะไรเรือก็ไม่ไหวในขณะที่เทพพลังทองได้ท่าได้ทีพายหนีลอยหน้าลอยตาแล้ว
ลอยได้ลอยไหลลอยได้ลอยไหลเรือเจ้าแม่ ธรรมเนียม89ทางนายกวันใจประชนสนนายกมึงจะทำมาเดียวนี้จะได้แบบเดียวทำได้เอาไป8,000
อุ้ย
เอาละทำได้ในน้องท่าจระเข้ไปหนูในชนะเทบัลลังก์ทองไปบัลลังก์ทองมาพายเป็นสบายสบายไม่ขายอยู่ในเส้นของไปมาพายแบบนี้เอาไว้พายคู่ด้วยเปิดไม่เปิดเปิดไม่เปิดแล้วก็มาลุ้นกันในท้ายไม่เปิดแล้วก็ตีเข้าเส้นชัย
โอ้ยไม่ทันเลย
นะครับเรือเข้าเส้นชัยบอลลูนล่องน้ำเงินนั่นชักลง แล้วก็ ลมดันบอลลูน ดั ร่องน้ำแดงครับก็เป็นว่าเรือที่อยู่ร่องน้ำแดงครับ เรือในนามของเทพ บัลลังก์ทองจากวัดโพธิ์บัลลังก์ท่านพระอาจารย์ เสวียงก็เป็นเรือชนะเที่ยวนี้
ครับและไม่รอช้าครับมาชมคู่ต่อไปครับคู่ที่17ครับเป็นการสลับร่องน้ำครับระหว่างร่องน้ำแดงครับเทพนารายณ์ครับเจอกับร่องน้ำน้ำเงินหงฟ้ามหาราชในเมื่อเรือเที่ยวแรกครับหงฟ้านะครับเอาชนะมาได้ไปแล้ว
เดี๋ยวครับมิวสิก
ของอบตเรือกับจาเรียมมาในทางหงฟ้ามหาราชล่องน้ำสีน้ำเงินอยู่ฝั่งโน้นมองไปจาเรียมนั้นเปิดระเบิดเถอะแบบนี้ไม่มีใครยอมใครตาคนต่างฟันตาคนรักอันเทพเฮ้ยเทพอะไรบ้านโนนแดงโอ้โห
หงฟ้ามหาราชท่านผู้ชม เทพนารายณ์
สองอบตเหลือว่ายังไงเหลือว่ายังไงแต่ว่าจาเรียมไม่สนใจจาเรียมนั้นเปิดหนีไปแล้วเปิดหนีระเบิดเถอะแบบนี้แต่ว่าทางจาเรียมแต่ทางด้านทางจาทอดเอาเลยต่างคนต่างเอามีสองยาอยู่ในลำนั้นเที่ยวนี้จาเรียมและจาทอดจะทำได้หรือไม่ได้
เจ้าแม่จำเนียน 89
ผายที่ไหนข้าไม่ว่าผายสนามข้าใครยันละว่าแล้วเรื่องน้ำข้าเลยว่าเรื่องน้ำข้าเลยว่าเทพนารายณ์ผายขึ้นมาเทพนารายณ์ผายขึ้นมาในขณะที่หงฟ้ามหาราชได้ท่าและตีขยับปีเข้ามาพับบินหนีแล้วบินหนีแล้วจะหนีรอดตลอดปลอดภัยแล้วไม่ในเบื้องในขณะนี้เทพนารายณ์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 ไม่ยอมแล้ววาดลวดลายแผงสอนแล้วยิงลูกศรใส่หงฟ้ามหาราชหงฟ้ามหาราชบอกว่าไม่ยอมแล้วหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาเทพนารายณ์เทพนารายณ์จะหนีได้หรือไม่ได้
ไม่ได้เอาแล้วไม่หงฟ้ามหาราชกระชากไปพายเพราะต้องหลังปีขยุกขยุกขยุกขยับขยับแล้วก็เทพอะไรอะไรอะไรเสื้อขาดแล้วไม่เสื้อขาดไหลไปกับตัวจูนขึ้นมาจูนขึ้นมาหงฟ้ามหาราชจะขยุกเทพอะไรได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้เทพนารายณ์ตีมีพยานมีมาในท้ายเทพนารายณ์นั้นเปิดขวัญใจพี่น้องชาวโนนแดงเมื่อหลายปีก่อนแต่ว่าหงฟ้ามหาราชวันนี้ปีนี้มาตีสีน้ำเงินและจาเรียมก็ว่าเอาพายค่อยหลังนั่งดังปัดเข้าเส้นชัย
ครับเรือเข้าเส้นชัยบอลลูนแดงลงครับก็เป็นว่า บอลลูนน้ำเงินนั่นก็หมายความว่าเรือที่อยู่ร่องน้ำน้ำเงินเรือหงฟ้ามหาราชจากบ้านดงแดงเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ครับเที่ยวนี้เทพศักดิ์สิทธิ์เขาจะปล่อยเทพศักดิ์สิทธิ์มาลำเดียวนะครับ
ครับผม
และพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลท่าตูมโดยเฉพาะวัดโพธิสารามปีที่แล้วมีการฉลองถ้วยพระราชทานของนครเทวีเที่ยวนี้ปีนี้เป็นถ้วยเกียรติยศของอำเภอท่าตูมจะทำได้ไม่น้อยเหลือธิดาหอมไกลจากบ้านเดียขันทลมอำเภอกันทลมจังหวัดศรีสะเกษหัวยังไงเที่ยวนี้ลองน้ำสีแดงเอาแล้วว่าหาคนต่างวัดมาเอากระจุยกระจายแบบนี้ธิดาหอมไกลจะทำได้หรือไม่แต่ว่านครเทวีบอกว่าไม่ยอมไม่ถอยและไม่แพ้ตีบนตีเมียตีเสียตีต่างคนต่างเปิดระเบิดเถิดเทิงเลยนะจ๊ะจะบอกให้
นครเทวี ธิดาหอมไกลกันนครเทวีนะท่านผู้ชม
ว่าแล้วดูสิว่าอย่างที่บอกพ่อแม่พี่น้องกันใครเป็นโรคความดันใไอ้ก็ลงหัวใหญ่อย่าดูนะจะไม่สบายเอาละเว้ยตอนนี้เลยมาเปิดศึกประจันบานใหญ่ฟัดใหญ่เลยระหว่างเรือที่ดาวหอมไกลจากวัดเกตเจอกับนครเทวีพระหูปริวัติไปสุดในคนวัดโพพุทธานะว่ายังไงต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างเปิดเข้ามาแลกกันแล้วเว้ยที่ดาวหอมไกลไม่เยอะแล้วแล้วจะคอเราที่ดาวหอมไกลคอเรานครเทวีไล่ปีเราไล่ปีเราจะปีได้หรือไม่ได้
ไม่ได้เอาแล้วไว้ต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างกัดที่ดาวที่ดาวหอมไก่หอมได้หอมไปหอมไปหอมไปนครเทวีไล่ก่อนไล่ก่อนไล่ก่อนไล่ปั๊มไล่ขยับแก้มแล้ว
สุดยอดบอกแล้ว
บอกแล้
อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด
ว challenge
มันมี challenge อยู่ใจเย็นๆครับพี่น้อง
เวีย
ผู้
เวีย
ขอเสียงหน่อยครับพี่น้อง การตัดสินสักครู่
เอา ทีมงานกดถามขอสัญญาณมือดู VAR แล้วตอนนี้
นี่ครับทางไลฟ์สดเรา
เอา
เอา
มีภาพ
บอลลูนว่าไง
บอลลูนยัง
ไม่
บอกให้ challenge
ก็นั่นน่ะสิบอลลูนมันขึ้นมาสองอันนะ
เราดู challenge ก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่ครับเดี๋ยวเรา
อ๋อมันต้องมีลงอันด้วยใช่ไหม
มันกันว่าจะลงสีไหน
บอลลูนสีไหนจะลงอดใจรอสักครู่ครับพี่
มันยังไม่
นี่
น้อง
ลง
ครับมีภาพช้าอยู่ครับ
เดี๋ยวเราดูภาพช้า
เดี๋ยวเราดูพร้อมกัน
challenge นิดนึง
มาช่วยกันดูก่อนตอนนี้
โอ้โห นี่แหละครับ
ได้โปรดจงรอ ว่ารอก่อน ก็เรือพายแบบนี้ พี่น้อง มางอน จะเป็นนครหรือว่าธิดาหอมไกล หอมได้หอมไป นครจ๋า ว่าธิดา หอมไก่ นพายดี นครเทวี ก็ขยี้ แม่มันบีบหัวใจเหลือเกินนะ
ตะเลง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 
ลงไม่เป็นแล้วไม่ใช่ลิเก
ตะเลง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 
ป๋า เดี๋ยวมีน่าจะเอาอาจารย์บุญรอดมาเมื่อเช้าคุยกันอยู่
ไฟไม่หอยแมงผู้ จบ
เอาอย่างนี้ครับเที่ยวนี้
ยังไม่ออกมาครับผลการแข่งขัน
ยังครับผลการตัดสินยังไม่ออกนะครับใจเย็นครับพี่น้อง
โอ้โห
ก็ผมบอกแล้วไง
น่ะ
บอกไว้แล้ว
บอกขึ้นไปแล้วเนาะ
อย่างที่ผมคาดคะเนไว้แล้วไง
มันจะมีน้ำสาไหม
ไม่มีผิดครับ
ดูซิว่าจะมีคะแนนเป็นงูกินหางหรือไม่ นะครับ ตอนนี้ก็ให้เจ้าแม่ลำพูนกับเพชรบริเทียบเลยครับเอาเข้าแล้วนะครับอดใจรอสักครู่
ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการ challenge หาง
นานมาก
ก็ต้องขออนุญาตตัดสินเรื่องที่อยู่เรื่องน้ำ
ฮะ
แดง
ธิดาหอมไกลชนะครับพี่น้อง
ยุ่งแล้ว